อ่า ก็ต้องกราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Minecraft และวันนี้เรา จะมาสอน การทำ เครื่องดีดตัว ไปดูเลย ก่อนอื่นครับ ใช้อันนี้ stone หรืออะไรก็ได้ ใช้ stone แล้วก็ dispenser แป้นเหยียบ หิน redstone ที เอ็น ที แล้วก็น้ำ แค่นี้ครับง่ายๆ สร้างกันเลย ทำ dispenser รอบๆเลยนะครับ อาจจะ ทำช้าไปหน่อยเพราะผมเล่นไม่ค่อยคล่อง นี่ ปึ๊บ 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 อันนี้ไม่เกี่ยว แล้วต่อจากนั้นก็กด นั่งครับ ระหว่าง redstone นี่ นี่ ถ้าวางเสร็จแล้วนะครับ ให้ เอา ระเบิด มาใส่ กี่อันก็ได้ครับสำหรับผมจะใช้สี่อัน นี่ จะกระตุกไปหน่อยเพราะ เครื่องมันกาก สี่อันใส่ทุกอันเลยนะครับ สี่ หนึ่งสองสามสี่ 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 หนึ่งสามสี่ จากนั้นก็จะ ใส่น้ำนะครับ สี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ โอเค ทดสอบโอเค นี่ครับใส่น้ำรอบๆเลยนะครับ โปรดระวังเลยนะครับนั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ ใส่ผิดครับ น้ำใส่ทุกอันเลยนะครับ ต่อจากนั้นก็ ทำแป้นเหยียบตรงนี้ ตัดออก ใส่แป้นเหยียบ ระวังอย่าเพิ่งไปเหยียบมันนะครับ ต้องกดย่อด้วยลืม ปึ๊บ เสร็จแล้ว พร้อมครับแค่นี้ครับ ให้ให้เราเดินไปเหยียบ วิธีการใช้นะครับให้เราเดินไปเหยียบ แท่นเหยียบแป้นเหยียบตรงนี้แล้วก็เดินไปตรง จุดตรงกลางครับ เดินไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่ครับ เบิร์จะมาอย่างนี้แล้วก็พุ่งขึ้นอย่างนี้ครับ โอ้โห ลอยเลยริ้ว อัก อ่าเสร็จเรียบร้อย ไงครับวิธีการทำง่ายๆที่ยาก เฮ้ยเจอหมู่บ้าน อะไรอีกนะ ต่อไป ทำกับดักธนูนะครับ สำหรับคนที่ทำเป็นแล้วก็ ทำเป็น ครับ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นก็ต้องมาดูคลิปนี้ถึงจะทำเป็น อ่าโอเคลูกธนูไปไหน ปึ๊บ นี่ ธนูใส่รหัสนะครับ ปึ๊บปึ๊บอาจจะเงียบไปหน่อย เพราะตอนนี้ผมเจ็บคออยู่ครับ โอ้ทำยังไงเนี่ย นี่แล้วก็วางนี้ตรงกลางครับ นี่ วางอันนี้คุม จะได้ผลไหมน้อ มองอะไรครับ เอ็น พี ซี ไม่เคยเห็นแบทแมนนี่ครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค ครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ หกสิบสี่ อัน ต้องลองอันแรกก่อนครับ มาจำไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้ โอเค ได้ ปึ๊บ นี่ครับ ใส่ลูกธนูให้หมดนะครับ ผมไม่ใส่เพราะผมขี้เกียจ ต่อไปก็ <coughs> ต่อไปเรามาทำประตูนรกกันนะครับ ใครที่ไม่รู้การทำประตูนรกทำยังไง ก็เอาประตูมา นี่ครับเขาเรียกประตูนรก แล้วก็หินดาน เบล็อกครับ เบล็อก ปึ๊บ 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 นี่วางกันสี่ หกคูณหกนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ นี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ประตูนรกอย่างนี้ ผิดผิดผิดครับ ขอโทษด้วยครับ ต้องใช้ ออบซิเดียน นี่ครับ ออบซิเดียน ไฟแช็ก ทำเป็นรูปอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นสี่คูณสี่ นี่อย่างนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ แช็กจุด อ้าว ทำไมไม่ได้ อ๋อ ต้องเป็นสี่คูณสี่สินะ สี่คูณสี่เท่านั้นครับ ผมลืมครับ สี่คูณหกสิ แล้วก็จุดไฟ นี่ครับ แล้ว ผมไม่เข้าไปนะครับ เพราะเครื่องผมมันค้าง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคนที่อยากให้ เพื่อนมาดูหรือคนอื่น มาดูก็กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญก็ต้องกด Subscribe สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โจโจ้